ตามผมอย่างเลย เออ แล้วตอนนี้ก็ทีวีเสียแล้วนะครับ รู้สึกว่าผมจะปรับกัน
อ่าอ่าอ่าภาพมัวแล้วมองไม่เห็นแล้วครับ
ตอนนี้รู้สึกว่าผมจะปัด ปรับครับปรับไม่ใช่ปัด
โอ้ยครับไปทางไหนครับผมมองไม่เห็นทางแล้วครับ
เดินตรงไปเลยครับ
ลงก่อน ก่อน
ผม เอางี้เรามาบอกกันดีกว่าว่า ไอ้ Slender เนี่ยมันคือตัวอะไร
Slender ครับ
Slender ในภาคนี้น่าจะเป็น อุ้ย ผมว่ามันอยู่ข้างหลังคุณครับ เดินหน้าไปเลยครับ
Slender ครับ มันแปลว่าผอมครับ
ครับ ใช่แล้วครับ นั่นมันไซเดอร์ไม่ใช่เหรอครับ
Slender จริงๆครับ
หอมหอม
ผอมมากๆ
ตอนนี้ผมแกะฮอนไม่ได้อะ
และตอนนี้มันก็ติดไวรัสผีไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
อุ้ย เออแกะได้แล้วครับ
ผิดเรื่องแล้วมันเป็นทีวี
คนละเรื่องนะคุณ
นั่นสิครับ
ผมขอบอกว่ามันอยู่ข้างหน้าแล้วครับ มือขวาผมเพิ่งมาจับสัญญาณได้ ครับ อ่า
ตกใจตกใจ คนเห็นไหม
เห็นครับ
ดีไหมครับ
เห็นครับ
ตัด part ดีไหมครับ
อ่า ตอนนี้เราก็ขอ <laughs> พูดต่อเลย เต็มเต็มหน้าเลย มายังไงไม่มา เดี๋ยวผมขอเพลงนี้ก่อนจบนะครับ
พอแค่นี้นะครับ